วันนี้เราจะมาสาธิตการปลูกไผ่ด้วยต้นตอครับเราสามารถขุดแล้วก็ไปปลูกได้เลยไม่ต้องเสียเวลามาชำการเลือกต้นไผ่นะครับเราควรที่จะเลือกต้นที่มันมีอายุประมาณหนึ่งปีพยายามอย่าให้อุปกรณ์ขุดของเราไปแซะที่บริเวณตาของมันนะครับนี่ครับคือต้นพันธุ์ที่เราจะนำไปปลูกการเลือกพื้นที่ปลูกนะครับเลือกพื้นที่ไม่มีน้ำท่วมขังมันมีแสงแดดส่องถึงเราก็ทำการขุดหลุมกว้างประมาณห้าสิบเซนยาวห้าสิบเซนลึกประมาณสามสิบเซนพอนะครับต่อไปเรานำต้นพันธุ์มาวางนะครับลักษณะการวางเราสังเกตตามันครับตามันที่อยู่สองข้างนี้นะต้นไผ่มันแทงหน่อมันก็จะสามารถแทงแทงออกมาได้ทั้งสองทางแต่ถ้าเราคว่ำตาลงอย่างนี้ต้นไผ่ของเราก็จะแทงขึ้นมาได้ตาเดียวพอทำการรดน้ำเสร็จทำการโยก โยกลำต้นของไผ่นะครับการทำอย่างนี้เพื่อที่จะให้ดินเข้าไปซึมตามรากของไผ่จะทำให้ต้นไผ่ของเราติดได้เร็วนะครับหรือเป็นการควบแน่นอีกอย่างหนึ่งครับจากนั้นเราก็ กลบดินอีกนิดหน่อยครับ เราควรที่จะทำการรดน้ำนะครับทุกวันแต่ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับก็ดูเอานะครับว่าหน้าดินของเรามีความแห้งหรือไม่ถ้าหน้าดินแห้งเราก็นำน้ำมารดเทคนิคนี้ใช้ได้กับเกือบทุกไผ่นะเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับ ในวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการปลูกไผ่ให้โตเร็วครับสำหรับการปลูกไผ่นะครับก็ปลูกได้หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการชำกิ่งการตอนกิ่งหรือว่าการใช้ต้นตอในการปลูกครับวันนี้เราจะมาสาธิตการปลูกไผ่ด้วยต้นตอครับการปลูกไผ่ด้วยต้นตอนะครับมีข้อดีคือโตเร็วเราสามารถขุดแล้วก็ไปปลูกได้เลยไม่ต้องเสียเวลามาชำดูแลรักษาได้ง่ายและให้ผลผลิตได้รวดเร็วครับอุปกรณ์นะครับหลักๆนะครับมีจอบใช้สำหรับขุดหลุมปลูกเสียมใช้สำหรับขุดต้นพันธุ์มีดใช้สำหรับตัดต้นพันธุ์ครับแล้วก็น้ำใช้สำหรับรดเวลาเราปลูกเสร็จครับการเลือกต้นไผ่นะครับเราควรที่จะเลือกต้นที่มันมีอายุประมาณหนึ่งปีครับลำต้นของมันก็จะมีสีอ่อนๆนิดนึงไม่ควรที่จะเลือกต้นที่มันมีความแก่มากเกินไปนะครับเพราะเวลาเราเอาไปปลูกโอกาสที่จะติดยากนะครับ คือต้นแก่ของมันก็จะมีสีสีเข้มๆสีออกแดงครับนี่คือต้นที่เราเลือกนะครับเราควรเลือกต้นที่ขุดเอาง่ายนะครับอยู่อยู่นอกๆนะครับไม่ควรที่เลือกเอาต้นที่อยู่ข้างในสำหรับวิธีทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ทำการ ขุด ต้นไผ่ที่เราจะ นำไปปลูกนะครับพยายามอย่าให้อุปกรณ์ขุดของเราไปแซะที่บริเวณตาของมันนะครับตาที่อยู่ใต้ดินนะครับมันจะ เป็นตัวที่สำหรับงอกหน่อใหม่ขึ้นมาถ้าเราไปทำลายตาของมันก็จะทำให้ต้นนั้นมันเสียไปเลยนะครับ หลังจากที่เราขุดมาแล้วนะครับเราก็จะทำการตัดนะครับ ตัดประมาณห้าข้อตานะครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทำการตัดตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับคือต้นพันธุ์ที่เราจะนำไปปลูกครับ
ทำไมเราต้องตัดลำต้นทิ้งครับ
ก็เพื่อความสะดวกในการนำไปปลูกนะครับ ก็ลดการคายน้ำสำหรับการเลือกพื้นที่ปลูกนะครับ ก็เลือกพื้นที่ไม่มีน้ำท่วมขังนะครับควรมีแสงแดดส่องถึงนะครับหลังจากที่เราเลือกพื้นที่ปลูกของเราได้แล้วนะครับ เราก็ทำการขุดหลุม กว้างประมาณห้าสิบเซนครับยาวห้าสิบเซน ลึกประมาณสามสิบเซนพอนะครับ หลังจากที่เราขุดหลุมเสร็จนะครับ ต่อไปเรา นำต้นพันธุ์มาวางนะครับ ลักษณะการวางต้นพันธุ์นะครับ เราสังเกตตามันครับ ตามันที่อยู่สองข้างนี้นะครับ เราควรที่จะนอนในลักษณะนี้นะครับ ต้นไผ่มันแทงหน่อมันก็จะสามารถแทงแทงออกมาได้ทั้งสองทาง แต่ถ้าเราคว่ำตาลงอย่างนี้ ต้นไผ่ของเราก็จะแทงขึ้นมาได้ตาเดียวสำหรับเทคนิคของเรานะครับ เราจะทำการเฉียงต้นพันธุ์ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ เพื่อตาของไผ่นะครับ หรือว่าหน่อที่แทงออกมาแทงออกมาได้เร็วนะครับ จากนั้นเราก็ทำการนำดินนะครับมากบ ครับต่อไปเราก็ทำการรดน้ำนะครับ พอทำการรดน้ำเสร็จทำการโยก โยกลำต้นของไผ่นะครับ เพื่อการทำอย่างนี้เพื่อที่จะให้ดินนะครับ เข้าไปซึมตาม รากของไผ่ จะทำให้ ต้นไผ่ของเรา ติดได้เร็วนะครับ หรือเป็นการควบแน่นอีกอย่างหนึ่งครับ เราทำการโยกให้จนกว่าต้นไผ่ของเรามันแน่นนะครับ จากนั้นเราก็ กลบดินอีกนิดหน่อยครับ เราควรที่จะทำการรดน้ำนะครับ ให้ทุกวันนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับ ก็ดูเอานะครับว่าหน้าดินของเรามีความแห้งหรือไม่ ถ้าหน้าดินแห้งเราก็นำน้ำมารดประมาณสามสัปดาห์นะครับ ตาตรงนี้นะครับก็จะเริ่มแตกกิ่งออกมานะครับ เราควรที่จะใส่ปุ๋ยเมื่อต้นพันธุ์ของเราเริ่มแทงหน่อขึ้นมานะครับ ใส่ปุ๋ยคอกครับครับสำหรับในช่วงหน้าแล้งนะครับ เราควรที่จะนำเศษฟางหรือว่าพวกใบไผ่นะครับ มาคลุมบริเวณหลุมปลูกเพื่อรักษาความชุ่มชื้น เทคนิคนี้ใช้ใช้ได้กับเกือบทุกไผ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไผ่เลี้ยง ไผ่กิมซุง ไผ่สีสุก หรือว่าไผ่บ้านนะครับ หลังจากที่เราลงดินเสร็จนะครับสามสัปดาห์มันก็จะเริ่มแตกตานะครับ แตกตาตรงนี้ แล้วก็ประมาณ ห้าถึงหก เดือนก็จะแทงหน่อใหม่ขึ้นมา นี่นะครับคือตัวอย่างไผ่ที่เราปลูกแล้วนะครับก้อนนี้ก็ประมาณสามปีนะครับ ตัวต้นตอของมันก็จะเริ่มตายไปแล้วครับ หน่อใหม่ก็จะเริ่มแทงขึ้นมาแทนนะครับ การแตกตาของมันนะครับ จากต้นตอมันก็จะแตกในลักษณะนี้นะครับ เพื่อจะสร้างเป็นใบแล้วก็สังเคราะห์แสงเพื่อจะไปเลี้ยงตัวหน่อที่จะเกิดใหม่นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับ เทคนิคการปลูกไผ่วิธีนี้นะครับ เป็นการปลูกที่ง่ายนะครับ ใช้ระยะเวลาในการปลูกไม่มาก ขั้นตอนการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร การปลูกไผ่ให้โตเร็วด้วยเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ